ตอนนี้รถตัดหญ้านั่งขับ กระทิงนครเกษตรยนต์นะครับ9แรงม้า ล้อเป็นล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ วิบาก ใบมีด สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ลองสตาร์ท แล้ว พอสตาร์ทเนี่ยจะไม่มีอะไรทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราต้องเข้าเกียร์เดินหน้า มีแป้นเดินหน้านะครับ มีแป้นถอยหลัง มีเกียร์หัวตัด ก็เข้าเกียร์หัวตัด หัวตัดก็จะหมุน พอหมุนเสร็จเราก็วิ่งตัดไป ตัวนี้9แรงม้านะครับ แบบสตาร์ทกุญแจ ใต้เบาะก็จะมีสปริงนะครับ เพื่อความนิ่มนวลในการขับ เดินหน้าถอยหลังตัดได้หมดนะครับ ถ้าสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้9แรงม้า ตัวนี้ของกระทิงนครเกษตรยนต์นะครับ